ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ในที่สุดวันที่กิจพาเราไปเกาะทะเลสีครามก็มาถึง ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เราก็ต้องมาเปิดกาชาไดอาซูเรไอแลนด์ตามหาไกด์ใหม่ของชิรันกับน้ำแตงโมปั่นของเขา เป็นคนเดียวที่ใส่ชุดว่ายน้ำแบบจัดเต็มนะคะ ชุดการ์ดเป็น SSR ก็ถือว่าดีหรือเปล่า แต่คงจะดีกว่าเนาะ ถ้าออกการ์ด SSR มาพร้อมกัน2ใบ มันมีโอกาสเป็นปะเนี่ย เราก็เหมือนเดิม เลือกเพิ่มโอกาสออกการ์ดของชิรัน 70% ถ้ารอบหน้าเป็นการ์ด SR คงถึงเวลาสุ่มหาคนอื่น ทุกคนพร้อมเปิดหรือยังคะ เชื่อมั่นในตัวเรา เดี๋ยวเราจะจับมือกับชิรันออกมาก่อน 80 โปรนะคะ เริ่มมานะ รอบนี้เป็นปลาไหมอะเวลาวาดปลาจีรานี้มันต้องเกิดเรื่องทุกสีเลยอะ ไปค่ะลูก ว่ายไปสู่ผิวทะเล หรือต้องเรียกว่าว่ายน้ำสู่แสงเกลือ โดตัสึสมัยอาณาจักรเอเซ อุ๊ย ควันหลงอีเวนต์เหรอเนี่ย แอบเสียดายกิจกรรมคงจะไม่ได้เห็นชิกอนเนาะ อ้าว มาแล้ว จะออกการ์ดชิดันหรือการ์ด SSR 2ใบไหมคะ มันเคยมีไหมอะ เซกาจากวูจี้กับหน้าร้อนของท่านสภานักศึกษา ตอนแรกที่เห็นการ์ดเราแอบสงสัยว่านางจะหาใครสรุปไม่รู้นะคะ โดตัสึรอบที่2อ๋อ โกคู พี่หนูไปไหนแล้วอะ ปิดจ็อบกิจสุ่มหาการ์ดชิดันทั้งหมด 20 ใบ ถือว่าเป็นมาตรฐานดวงเราเปล่านะ ถ้างั้นเราไปดู skill การ์ดที่ได้มานะคะ ปึบ ultimate เป็น heal อีกแล้วเหรอ heal เต็มบ้าน ส่ง turn ชาร์จเกต ulti จะว่าดีมันก็ดีแหละ ulti จะได้มาไวเนาะ เรื่องการ์ดเสริมก็แยกมาก่อนยังไงการ์ดตอนต้อนรับในเรื่องหลังโลก VR ก็ว่าจะใช้การ์ดเสริมของโรตัสึแต่ยังหาอีกใบไม่เจอ skill กดใช้ เพิ่มพลังโจมตีแก่พันธมิตรเป็นเวลา2 turn กับชาร์เก็ต ulti แล้วก็เพิ่มความเสียหายแก่พันธมิตร1 turn เราเห็นชัดเลยว่าการพักร้อนที่เกาะของชิรันมีไว้เพื่อชาร์จเกต ulti turn ต่อ turn สมบูรณ์แบบ เพิ่มเสริมเราก็ต้องเพิ่มชาร์เกต ulti นะคะ ไหนๆก็ชาร์จ ulti ซะน่ากลัวขนาดเนี้ย ชาร์จเกต ulti ไปเลยเน้นๆ อย่างข้างบนจำได้ว่าเป็นชาร์จเกต ulti เพิ่ม ข้างหน้าเป็นเพิ่มการฮิว เอาไว้เพิ่มตอนกด ulti ของจะพอไหมเนี่ย เวลาฟาร์มน้อยมากเลยอะ ไม่ถึงแฮะ เดี๋ยวต้องหาตะเวนทั่วแล้วล่ะ เอ้ยไม่ใช่ ต้องอันนี้สิ กว่าจะถึงเลเวล80 กว่าจะได้ทา skin กับเขานะคะ โอ้ยเกือบไม่พอ ก็จบเท่านี้นะคะ การตามหาการหน้าร้อนของท่าสะพานนักศึกษา พ่วงสายชาร์จเกต ulti เลิศๆรอบนี้ไม่ต้องห่วงนะว่าจะฮิวไม่ทัน เรามีฮิว2คน ชาร์จเกต ulti อีก2บอสมาแบบไหนก็ผ่านหมดแล้วนะ ใช่ปะ
太陽も波風も
เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ
自然が与えてくれるかけがえのない恩恵だ。水に濡れたら髪が少し乱れたな。
บ๊ายบา ย